สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมิตรนะคะ เด็กๆชอบทานขนมกันไหมคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆจะชอบทานขนมแน่เลย แต่วันนี้คุณครูนะคะ จะพาเด็กๆไป ดูขนมร้านพี่จันเจ้า อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าร้านพี่จันเจ้าขายขนมอะไร ร้านพี่จันเจ้าขายขนมคัพเค้กค่ะ มีหลายรสน่าทานมากเลย มีทั้งรสสตรอเบอรี่ รสวานิลา รสบลูเบอร์รี่ แล้วก็รสส้ม เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าน่าทานขนาดไหน เราไปดูกันเลยนะคะ
เด็กคะเรามาถึงร้านคัพเค้กพี่จันเจ้าแล้วนะคะ พี่จันเจ้าได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคัพเค้กที่ขายได้ในร้านขายเบเกอรี่ของคุณแม่ในวันอาทิตย์ โดยกำหนดให้คัพเค้ก1ลูกแทนคัพเค้ก1ชิ้น จากแผนภูมิรูปภาพ ซึ่งในแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงให้เห็นว่า คัพเค้กส้มขายได้ทั้งหมด 10 ชิ้น คัพเค้กบลูเบอร์รี่ขายได้ทั้งหมด 12 ชิ้น คัพเค้กวานิลาขายได้ทั้งหมด 8 ชิ้น คัพเค้กสตรอเบอรี่ขายได้ทั้งหมด 6 ชิ้น เรามาดูสิคะว่าจากแผนภูมิรูปภาพที่แสดงให้เห็นอะไรกันบ้าง เรามาลองตอบคำถามของครูไปพร้อมๆกันนะคะ คัพเค้กอะไรขายได้มากที่สุด ใช่แล้วค่ะ คัพเค้กบลูเบอรี่ขายได้มากที่สุด ขายได้ทั้งหมด 12 ชิ้น คัพเค้กอะไรขายได้น้อยที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ คัพเค้กสตรอเบอรี่ขายได้น้อยที่สุด 6 ชิ้น แล้วเรามาลองเปรียบเทียบกันสิคะว่าคัพเค้กบลูเบอรี่ ขายได้มากกว่าคัพเค้กรสส้มกี่ชิ้น ใช่แล้วค่ะ 2 ชิ้น
เป็นไงคะเด็กๆ ขนมร้านพี่จันเจ้าเนี่ยน่าทานมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆชอบรสไหน ดั่งที่เราได้ไปดูมาไหม รสส้ม รสสตรอเบอรี่ รสบลูเบอรี่ แล้วก็รสวานิลา เด็กๆสรุปเหมือนพี่จันเจ้าได้แล้วใช่ไหมคะว่าพี่จันเจ้าขายขนมรสไหนได้มากที่สุด รสไหนได้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูแผนภูมิรูปภาพในครั้งต่อไปกันดีไหมคะ ดูซิคุณครูจะพาเด็กๆไปเที่ยวไหนต่อ เอาไว้เรามาคุยกันในสัปดาห์ต่อไปดีไหมคะ วันนี้สวัสดีค่ะ